ค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่ป้องปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็มางานเลี้ยง จัดงานเลี้ยงซอยหมู่นะคะ มื้อนี้นะ พากันจัดนะคะ มื้อนี้ เป็นจั่งใดค่ะ สำบายดีบ่ค่ะ วันนี้จัดงานหลานสาวนะคะ จัดเรียบร้อยแล้ว งามบ่ค่ะ สวยงาม เสร็จเรียบร้อย มื้อนี้ก็เลยมางานเลี้ยงหลานสาวเพื่อน พุ้นดอกไม้ข้างนอกกะเหลืองแล้ว สิเข้าหน้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ พุ้นน่ะ เต็มอยู่ ใบไม้ร่วงอีกแล้ว ย้อนสิเข้าหน้าหนาวแล้ว เข้าหน้าหนาวอีกบาดนี้เด้อ 6 เดือนเด้อบาดนี้ บาดนี้หิมะตก สถานที่ก็โอเคอยู่เด้ล่ะเนาะ เออ จัดเรียบร้อยแล้ว กะเรียบร้อย กุญแจอยู่ไสนาง
กุญแจก็เอาไปนำ
เออ อย่าปิดไฟเนาะ ปิดไฟ
จ้า เขาล็อกได้เลย
ปิดไฟ เฮาปิดบ่ล่ะ บ่ต้องปิด เปิดไว้จั่งซี้บ่
ปิด ปิด เดี๋ยวเฮามาเฮาก็เปิดใหม่
ปิดอยู่ทางใดล่ะ เดี๋ยวเอื้อยเบิ่งก่อน จัดเรียบร้อยแล้ว นี่ ปิดไฟ โอเค ไป บาดนี้ ฝั่งนู้นก็ปิด ไป เรียบร้อย ซีโบเรียบร้อย ทำความสะอาดเรียบร้อย อ้าว ล็อกเลยนาง มันต้องเอากุญแจดิ อย่าไปกดมันตรงนี้ มันต้องหมุนกุญแจ ตี ลืมหยังบ่
บ่ลืมดอก ลูกเต้าเขาก็หนีไปแล้ว
ก็เอากุญแจออก ปิดบ่ได้ เขาต้องเอากุญแจ หน้าซัมเมอร์ หน้าไอ้ฤดูใบไม้ร่วง เขาทำความสะอาดตัดต้นไม้ ไปค่ะ โอ้ย บุใบไม้ สี ใบไม้เปลี่ยนสี สิยากหยังภาษาคนนั่นบ่ <laughs> เขาถีบ สวยนะคะ บรรยากาศ ใบไม้คืองามแต่ติด อันนี้โรงหยังติด โรงสีข้าวบ่ พุ้นทะเล มาเบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะ อากาศสวยงาม ไปเฮา ยังแต่ดอกไม้เนาะ เดินเอาอากาศจักหน่อยเด้อค่ะ เสร็จแล้ว ไปค่ะ อ๋อ บ่องนี้เขาก็มีเรืออยู่ตอนนี้ อ๋อ เรือลำน้อยลำใหญ่ ใส่เด็กน้อยไปกินข้าวแล้วมั้งบัดนี้ เป็นจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องป้องปายตุปูสุขคนสบายดีบ่คะ บ่ได้ลงคลิปหลายโดนแล้วเด้นี่ บ่ค่อยมีเวลาค่ะ ยุ่งๆ ตีบตัวว่ามันอีหยังเป็นตึกนี่
เอารถกันสิชนด่าน
ชนรถ
ไหน ไหนคะ
เนี่ย
โอ้ ไอ้นี่เขาลงสูบน้ำเขา
ลงสูบน้ำ
ไอ้น้ำปลาโลเขา
โอ้ ปลาหล่อ
สถานีดับเพลิงเขาอีหยังทาง
สถานีดับเพลิงรุ่นเก่า
เก่าเขา
โอ้ แม่นแม่นแม่นอีหลีตอนนี้ บ้องนี่เขามีเรือ มันเขาไปตกปลาบ่ติด เขาไปตกปลา พูดบรรยากาศ
แคนนูนเด้
ฮะ
เรือแคนนูน
ที่งามจะตาย แม่ยายกุลย่างออกกำลังกายคือสิดีเนาะ อันบ่องหันก็ออกคัก ออกแต่ป่า บ่องหันน่ะ อันเห็นบ่องหันบ่ค่ะ เป็นไม้ เป็นไม้หั่นน่ะ ว่าเขาซักมัดโต เขาซักอันผมเนาะ ตีบเนาะ ซักผม มาทางพี้ตัวเนาะ เขาซักผม เขาเอาน้ำ เปิดน้ำ เขาก็จะมาซักผม สวนสาธารณะซักได้ฟรี บ่มีปัญหาค่ะ บ่องซักผมค่ะ นี่ดีดีนะ เขาก็เอาเหมือนคือเอาผ้า เอาผมเข้าไป เขาก็ปั่น ปั่น ปั่น มันก็สิบีบ
แนวรีดน้ำ
เอาเบิ่งกันนะ เอาเบิ่งกันนะ
เอาผมเขา
เออ เอาผมเขามา แล้วก็หมุน หมุน หมุน
ก่อนเอาไปตาก
หมุนหาน้ำหมาดๆ เออ
ปลาหมึกกี้มาแล้ว ปลาหมึกมาหมุน
เดี๋ยว
อิ่ว อิ่ว แนวอิ่วผม
เอามือเข้าไปได้บ่
เออ เอาแม่ เอาแม่ นี่ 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 นี่
เออ เข้าท่านะ เออ
นี่ค่ะ นี่ แนวนี่
แนวหมุน
แนวหมุน แนว
สั่งบ่มีปลาหมึกเนาะ
เอาปลาหมึก อิ่ว อิ่ว
ปลาหมึกใหญ่เนาะ
เอาปลาหมึกมาอิ่ว
เออ เห็นแล้วนี่ละ บ่องนี่ละค่ะ บ่องซักผม เขามาซักมาหมาดหมาดมาปั้น ก็มีห้องน้ำ มีย่างให้ดีพร้อม เห็นบ่น่ะ บรรยากาศ
ซักผม
ซักผม เปิดน้ำ นี่ นี่บ่องนี่ละ หวาย แล้วก็เปิดน้ำ นี่ นี่ เปิดบ่องนี่ละค่ะ น้ำมันก็ไหล เขาก็เอาพรมนี่ล่ะล้าง โอ้ ดีเด้อเนาะ
อันนี้สำหรับผืนใหญ่นี่
ผืนใหญ่ อันนั้นก็ผืนน้อย เออ ดีค่ะ ดีค่ะ
ตาก มีหม่องตากอยู่มั้ย
สวนสาธารณะ อันนี้ก็บ่องตากผม เออ เอาผมมาตาก แห้งไปละตีบ
ลืมเนี่ย ลืมค่ะ ลืม
ลืมแม่นบ่
ตากจนลืม
ตากจนลืม
เอาจนขึ้นราเลยเห็นไหมนี่
ฝนตก เออ
เราบ่แห้งแล้ว เราลืมอ่ะ
เราลืมแล้วมั้ง
เอาจนขึ้นรา
ขึ้นรา
โอ้ มาหากี่แปะ ไปกินข้าว
นี่ค่ะ ต่างจังหวัดอีกอย่างหนึ่งล่ะค่ะ แม่ใหญ่ด่าส้มมาโทรมาหยังยามนี่เขากำลังไลฟ์สดอยู่ บรรยากาศจั่งซี้ล่ะ แถวนี้ล่ะค่ะ ต่างจังหวัด งามบ่คะ บ่ได้มาหลายแล้วนะ พุ่น อันนางแบบไหม คุณชื่ออะไรคะ ชื่อหยังค่ะ ชื่อหยังค่ะ จังอยู่อำเภอหยัง จังหวัดหยัง <laughs> แม่นหยังคือเฮ็ดจังซั่น <laughs> เราอยู่จังหวัดใดคะ
จังหวัดลาตี้
จังหวัดลาตี้ จังหวัดร้อยเอ็ดบ่ <laughs> ข่อยอยู่อำเภอร้อยเอ็ด
อยู่อำเภอ อันนี้อำเภอ จังหวัดสุโขทัย
สุโขทัย โอ้ บรรยากาศน้ำแล้วมื้อนี้แดดดีดีเนาะตีบเนาะ
นี่ฤดูใบไม้ร่วงนี่เห็นบ่
ตอนเนี้ยดูฤดูใบไม้ร่วงเด้อค่ะ เดี๋ยวน้อยก็ร่วง เดี๋ยวน้อยทะเลนี่ก็สิเป็นน้ำแข็ง เพราะฉะนั้นไปตกปลาเลย โอเค ไปย่าง อู้ รองเท้าคืองามแต่เฮ้ย คอนวอยบ่
เจ็บปวด
ปู๊ สีเจ็บปวดนะ ป๊าด นิกกี้เลยบ่ ป๊าด เรือผู้ใดคือมาอันใหญ่แท้นี่
เรือยาว
เรือยาวมากเลยเนาะ ค่ะ พามย่างออกกำลังกายเดินหลังจากไปทำความสะอาดงานเลี้ยง ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ย่างกลับกันบัดค่ะ
ถือว่าตรงนี้ป้าแล้วอยู่ดีถืกหม่อง
ถืกหม่องไม่ใช่โกแล้วอยู่ถืกหม่อง
นะถ้าขายนะ
แพงบรรยากาศอยู่แถวทะเลซ้ำ จำได้บ่ เฮามาอาบน้ำอยู่แถวนี้สมัยตะกี้
ป้า ป้า แม่หิวข้าว
ไปยัง
แม่หิวข้าวแล้ว
ตะกี้ก็มาอาบน้ำอย่างเงี้ย 10 ปีที่แล้วเนาะ พวกเขามาอาบน้ำกันอยู่นี่เนาะ ตั้งแต่อันเด็กน้อย 5-6 ขวบ อุ้ย สวยมากเลยค่ะวิว โอ้ย วิวสวย
ใบไม้ร่วง
ใบไม้กำลังร่วง นี่ก็มีสวนเด็กน้อยให้เล่นนะคะ ไปเด็กหลากินข้าวกินน้ำหิวข้าวกันแล้ว
แม่เข้าใจแล้วแม่หิว
กินจักหน้อยอยู่ได้อาบน้ำอาบท่า ไม่หาหยังนาง หาเงินบ่
เห็ด เห็ด
เห็ดอีหยังล่ะนะ กินได้บ่ล่ะ
จัก
เห็ดอันหนึ่งเยายเกิดอยู่เฮียน เยายว่ามันกินได้อยู่เด้
เออ เขาว่ากินได้
เพราะว่าเยายเบิ่งในอันรูปแหม
ข้าว ไปไป
นี่ตัวเลยเจือนมัน ไป เดินไป ฝุ่นควนฟ้าหน้าดำ ไปค่ะ บรรยากาศงามคือหยังนี่ค่ะ สวย มูดูชุดเขา ชุดซะสวยๆ แต่ดูส้มตำ จะอินเตอร์เลย ว่างได้ลาบไก่นี่ ไก่หรือเครื่องใน ไม่ใช่ กินวันนี้นะ ฮะ
อันนี้ไปเดินสบายหน่อย
ลืมเอามา สิบ่ได้แล่นไปเอารองเท้าอีกแล้วบ่วันนี้
ไม่ ถ้าไม่เจ็บตีนก็เดินได้ แต่เจ็บนี่
เอา ป้าตั้มไม่มาเหรอ ป้าตั้มไม่มาเหรอ ปลาร้ามาไหนมาไม่มา
แล้วแต่ ไม่ ทำไมเขาไม่เห็นเอาไอ้นี่ไปล่ะ
เอาอะไร นี่แต่เนิด เออ
ปลาร้าไม่อร่อยมันก็ไม่อร่อย
น้ำยาขนมจีนมันมีแต่ ดีเจขอเพลงเอลวิสหน่อย
กินข้าวก่อน
เอาก็ฟังเบาๆ กินข้าวไปด้วยนะคะ
กินข้าวก่อน
ฮะ สบายดีไหม
สบายดี เพิ่มเติมโรคเพิ่ม เอาทำไม ได้ไหม
Why very fake?